จะดีไหมครับ ถ้าทำให้โคมไฟโซล่าเซลล์อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้สามารถใช้งานได้หลายปี วันนี้ผมมีเคล็ดลับมาบอกครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Daddy's Tips นะครับ เราจะพูดถึงเกี่ยวข้องกับโคมไฟ LED ที่เป็นโซลาร์เซลล์ เวลาที่ใช้เนี่ยบางที 3 เดือน 6 เดือน หรือว่าเต็มที่เลยปีหนึ่งเนี่ยมันก็จะเปิดไม่ติดแล้วนะครับผม ถ้าจะซื้อใหม่มาเปลี่ยนมันก็ใช้เงินไม่เยอะหรอกครับ แต่ว่าเราต้องทนหงุดหงิดว่าไฟมันไม่ติดแล้วกว่าจะไปเปลี่ยนเนี่ยมันก็ไม่ใช่งานง่ายเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็จะมาแชร์วิธีการทำยังไงให้อุปกรณ์แบบนี้นะครับสามารถใช้งานได้หลายปี เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ตัวนี้ก่อน ตัวนี้ก็คือโคมไฟโซล่าเซลล์นะครับ แบบติดตั้งกับผนัง นี่เป็นแผงโซล่าเซลล์แล้วก็มีไฟ LED อยู่ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์จับการเคลื่อนไหว แล้วมันก็จะมีเซ็นเซอร์ที่เวลาที่ฟ้ามืดเนี่ยไฟมันก็จะติดนะครับ ผมซื้อมาน่าจะประมาณ 70 บาทเท่านั้นแหละครับผม เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้กันว่าเราจะปรับปรุงมันได้ยังไงบ้างนะครับ แผงโซลาร์เซลล์เนี่ยอายุการใช้งานมันประมาณ 5 ปีขึ้นไป ตัว LED เนี่ยก็ได้หลายปีอยู่ แล้วก็แผงวงจรข้างในเนี่ยก็สามารถใช้ได้หลายปีนะครับ แต่ว่าแบตเตอรี่เนี่ยขึ้นอยู่กับการใช้งานเลย ถ้าเกิดว่ามันมีการชาร์จเข้าชาร์จออกทุกวันประมาณไม่เกินปีครับผม มันจะไปละ มันอาจจะมีอาการก่อนว่าสว่างน้อยลงไปเรื่อยๆ จนแบบดับไปเลย เพราะฉะนั้นจุดแรกที่เราจะปรับปรุงก็คือตัวแบตเตอรี่ จะเห็นว่าเขาใช้แบตเตอรี่แบบ 18650 นะครับ แบตแบบ 18650 มันจะมีความดันไฟฟ้าพื้นฐานอยู่ที่ 3.7 โวลต์นะครับ แต่ถ้าไฟเต็มเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 4 โวลต์ เดี๋ยวเราลองวัดดูก่อน 3.87 โวลต์ เท่ากับไฟเนี่ยมันเหลืออยู่ประมาณ 70-80% ส่วนตัวแบตเตอรี่เนี่ยถ้าเกิดว่ามันเต็มตอนที่เริ่มต้นการใช้งาน มันก็จะช่วยยืดอายุแบตเตอรี่ไปได้อีกหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามีเครื่องชาร์จอย่างนี้ เราถอดแบตเตอรี่ออกมาชาร์จให้เต็มก่อนเลยครับผม เราค่อยเอาไปใช้ มันก็จะช่วยยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ตัวนี้ไปได้อีกสำหรับเครื่องชาร์จตรงนี้สามารถชาร์จถ่านได้หลายขนาดนะครับ จะเป็นถ่าน AA ก็ชาร์จได้นะสำหรับเรื่องที่ 2 จากที่ผมบอกแบตเตอรี่เนี่ยมันจะเสื่อมเป็นอันแรก ตอนที่ใช้ไปสักพักเราซื้อแบตเตอรี่สำรองมาใช้เลยครับผม ตอนนี้มันก็รับประมาณ 60 บาท การเปลี่ยนแบตเตอรี่ก็เหมือนเดิมครับผม เราก็เอาไปชาร์จให้เต็มก่อน แล้วก็เอาไปใส่นะครับ ซึ่งถ้าเกิดแบตเตอรี่ที่ชาร์จเต็มแล้วมันก็ไฟจะอยู่ที่ประมาณ 4 โวลต์นะครับ แล้วก็เอามาใช้แทนเลย อย่างนี้ครับ ถ้าเราเปลี่ยนแบตเตอรี่ลงไป ก็ใช้งานได้นะครับผม เพราะฉะนั้นแทนที่เราจะโยนทิ้งทั้งอันนะครับผม เราเปลี่ยนแค่แบตเตอรี่ มันก็ทำงานได้ต่อนะครับ แล้วส่วนจุดที่ 3 ที่เราต้องดูนะครับ ก็คือตัวเนี้ยมันต้องอยู่ตากแดดตากฝน มันก็จะทำให้ตัวอุปกรณ์ที่เป็นโลหะพวกนี้มันเกิดสนิมขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องป้องกันความชื้นสำหรับพวกแผงวงจรอะไรพวกนี้ โดยที่เราจะใช้ยาทาเล็บสีใสเนี่ยแหละครับผมที่เป็น top coat เอามาทาที่แผงวงจรแล้วก็ทารอบๆตรงจุดที่น้ำมันจะเข้ามาได้นะครับ การทาจะถูกแบ่งเป็น2อย่างนะครับ ก็คือภายในตรงจุดสัมผัสที่เป็นโลหะพวกกับภายนอกก็คือตรงจุดที่น้ำมันน่าจะเข้าได้ เราทาอุดไปให้หมดเลยนะครับผมน้ำมันก็จะได้เข้ามาไม่ได้ แล้วเราจะใช้ตัว top coat ทาลงไปตรงที่เป็นจุดสัมผัสของแผงวงจร แล้วก็จุ่มเหมือนกับคุณผู้หญิงทาเล็บปกติเนี่ยแหละครับ ทาเน้นตรงจุดที่เป็น โลหะ ให้เราทาประมาณ 3 ชั้นนะครับ คือทาชั้นหนึ่งแล้วปล่อยให้แห้งก่อน แล้วก็ทาชั้น 2 แล้วก็ทาชั้น 3 การทำอย่างนี้ก็จะช่วยป้องกันพวกความชื้นแล้วก็สนิมนะครับผมสำหรับจุดที่น้ำมันอาจจะรั่วเข้ามาได้ ก็คือตรงจุดที่เป็นช่องเปิดประมาณแถวๆนี้ แล้วก็ใช้ตัวนี้แหละ ทายาลงไปเลยนะครับ มันจะได้กันพวกน้ำอะไรที่มันจะไหลเข้ามา ช่องพวกนี้ก็เหมือนกันเราทาสัก 3 รอบนะครับผม หลังจากที่เราคิดว่าเราทาหมดทุกจุดแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราเอาแบตเตอรี่นะครับที่เราชาร์จเรียบร้อยเอามาใส่กลับเข้าไป ด้านเรียบๆเนี่ยจะเป็นด้านขั้วลบ ส่วนด้านที่มีรูๆอย่างนี้นะครับ ก็คือจะเป็นด้านขั้วบวก หลังจากที่เราโค้ดข้างในเรียบร้อยแล้ว เรามาโค้ดข้างนอกอีกชั้นหนึ่งนะครับ ก็คือตามร่องพวกนี้ ตรงกรอบข้างหลังด้วยนะครับ เดี๋ยวตอนที่เราเปลี่ยนถ่านเราก็สามารถที่จะแกะออกมาได้ เราแค่ทาไม่ให้น้ำมันเข้าก็พอ ทุกที่เราโค้ดประมาณ 3 รอบนะครับ แค่นี้ครับ ปล่อยให้แห้งก็เรียบร้อย เราเอาไปติดตั้งเนี่ย แล้วถ้าเกิดว่ามันเปิดไม่ติดเนี่ย เราก็ถอดออกมาเปลี่ยนแบตแค่นั้นเองนะครับ
แล้วถ้าเกิดเป็นโคมไฟ LED อย่างนี้นะครับ เรามาดูข้างในกันนิดนึง โคมนี้จะยากหน่อยเพราะว่าแบตเตอรี่มันถูกติดกาวไว้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเจอแนวนี้นะครับ ผมก็แนะนำว่าเราซื้อตัวนี้เพิ่มครับ ตัวนี้ก็คือรางแบตเตอรี่นะครับ แต่เป็นรางแบตเตอรี่ของ 18650 เราสามารถใช้แบตเตอรี่ 18650 เนี่ยใส่เข้าไปในรางได้ ถ้าเกิดว่าแบตเตอรี่ตัวนี้เสื่อมนะครับผม เราก็แกะมันออกแล้วเราก็เอารางถ่านอย่างเงี้ยแปะเข้าไปนะครับ สายต่อตรงนี้สีแดงขั้วบวกสีดำขั้วลบ แล้วก็เอาสายจากรางถ่าน ที่เป็นสีดำกับสีแดงเนี่ยไปต่อเชื่อมแทนนะครับผม นอกนั้นเราก็ทำการ ปกป้องมันนะครับด้วย top coat เหมือนเดิม แล้วก็ดูว่าตรงไหนที่เป็นส่วนที่น้ำมันจะเข้ามาได้แล้วก็ปิดมันไว้ จุดที่เป็นรอยต่อตรงนี้เราอาจจะยามันเข้าไปหน่อยหนึ่ง เพราะว่าโคมไฟเนี่ยตากแดดตากฝนแน่นอนครับ โคมไฟแบบนี้มันก็จะเป็นโคมไฟหัวเสานะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปติดตั้งกันครับผม
เรามาติดตั้งโดยที่เราต้องถอดของเดิมออกมาก่อนนะครับผมคลายน็อตแล้วก็เอาตัวที่เป็นแก้วนะครับออกมาก่อน โอเคเตือนว่าถ้าเป็นเรื่องของไฟฟ้าเราต้องตัดไฟก่อนนะครับก่อนที่จะทำ เราก็ใช้แปรงลวดทำความสะอาดหน่อยนะครับ ตรงสายไฟนี่เราต้องจัดการปิดให้เรียบร้อยด้วยเทปพันสายไฟนะครับผมเดี๋ยวสายไฟนี้เราก็จะมัดมันเอาไว้ก่อนนะครับผมเผื่อว่าถ้าในอนาคตเนี่ยเราต้องกลับมาใช้เราก็จะได้ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาโคมนี้ติดเข้าไปนะครับเราจะใช้รูเดิมรูหนึ่งแล้วเราก็เจาะอีก3รู ให้เราใช้ตะปูคอนกรีตอย่างนี้นะครับผม แล้วเราก็ค่อยๆตอกมาร์กจุดเข้าไปเฉยๆก่อน หลังจากที่เรามาร์กจุดด้วยตะปูคอนกรีตแล้วนะครับ เราก็จะเจาะแล้วโดยที่ดอกเราจะใช้ดอกเจาะปูนอย่างนี้นะครับผมการเจาะปูนเราก็ใช้ดอกเล็กเพื่อที่จะนำลงไปก่อนนะครับผมแล้วเราค่อยเปลี่ยนเป็นดอกที่ขนาดเท่ากับพุก หลังจากที่เราเจาะนำไปแล้วเราก็เปลี่ยนเป็นดอกที่ใหญ่ขึ้นนะครับแล้วเราก็เจาะเข้าไปอีกทีมันก็จะทำให้เราเจาะง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ แล้วก็ใส่พุกลงไป แล้วก็ตอกๆหน่อยนิดนึง สำหรับพุกเราตอกเบาๆก็พอนะครับผม ถ้าเกิดว่ามันเลยขึ้นมานิดนึงเนี่ยเราใช้คัตเตอร์ตัดได้ แล้วเราก็จะขันเข้าไปแล้ว ตอนขันนี่ก็ขันหลวมๆไว้ก่อนนะครับผมให้ใส่ครบทั้ง4ตัวก่อนค่อยขันแน่นนะครับ เพราะเผื่อเราต้องขยับ หลังจากเราใส่ไป4ตัวเรียบร้อยแล้วเราก็ค่อยขันแน่นนะครับ เราเอาโคมมาสวมเลยนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับมันอยู่กลางแดดเนี่ยแล้วก็วัสดุมันเป็นพลาสติกเราใช้น้ำยาเคลือบที่เป็นแว็กนะครับผมเราก็ทาตรงส่วนที่เป็นพลาสติกเพื่อที่จะกันมันกรอบนะครับ แล้วเราก็จะปล่อยให้มันแห้งก่อนนะครับ แล้วตรงส่วนที่เป็นขอบๆเนี่ยก็คือน้ำมันจะเข้าได้นะครับ เราก็ใช้ epoxy putty เนี่ย หรือว่ากาวดินน้ำมันนะครับมันจะเป็น2สีแล้วก็ตัดแล้วเราก็ผสมมันเข้ากันแล้วก็ปั้นเป็นแท่งนะครับแล้วเราก็ติดรอบๆ ตอนติดเราก็ปัดฝุ่นออกไปก่อนนะครับ จะเป็น2สีอย่างนี้ แล้วก็นวดให้มันเข้ากันก่อน หลังจากที่มันเข้ากันแล้วเราก็ปั้นแล้วก็อุดรอบๆ หลังจากที่อุดแล้วสักพักหนึ่งอะครับผมมันก็จะแข็งตัว ตรงรูน็อตตรงนี้เราก็ใช้เทปพันสายไฟแปะเข้าไปนะครับผม
สำหรับการติดไฟผนังตัวนี้ผมไม่อยากเจาะนะครับก็เลยเดี๋ยวใช้เทปติดผนังเอาตัวนี้เป็นเทปกาว2หน้าแบบพิเศษมันจะติดแน่นมาก โอเค เดี๋ยวเราไปติดกัน
กดเอาไว้อย่างน้อย30วินาทีนะครับผมแล้วก็เรียบร้อยละ